สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Notemarukung อีกแล้วนะครับ โอเค ก็วันนี้นี่เลย กล่องใหม่นะครับ เข้าแล้วก็จะเป็นกล่อง Scarlet อี เอ็กซ์ กับ Violet อี เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งจะมีโปรด้วยนะครับ ก็คือทุกๆห้าซองเราจะได้ซอง promo แบบนี้หนึ่งซองนะครับ ก็ถ้าซื้อยกบล็อกนะครับ เราก็จะได้ไปเลยถึงหกซองนี่ เพราะว่าหนึ่งกล่องชุดนี้ก็จะมีสามสิบซองนะครับ โอเค แล้วนอกจากนั้นมีอะไรบ้างก็นี่เลย ก็จะเป็นกล่อง starter นะครับ ก็จะมีมาทั้งหมดสามแบบ แต่นี้พอดีผมต้องการใช้เดลิวนะครับ ก็เลยซื้อกล่องของโฮเกเตอร์มานะครับ ก็ซื้อมาสองกล่องเพราะต้องใช้สองตัว นอกจากนั้นก็จะมีพวกกล่องแล้วก็ sleeve นะครับ ซึ่งอันนี้ที่ผมซื้อมารอบนี้ก็จะเป็น sleeve นะครับ กับกล่องนะครับของ Starter Gen ใหม่นั่นเอง โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้ เรามาเปิดชุดนี้กันก่อนดีกว่า นี่ Scarlet นะครับ เพราะว่าผมกำลังหาตัวเกียราดอสนะครับ เพื่อที่จะมาจัด deck งั้นเดี๋ยวเราไปลุ้นกันก่อนเลย โอเค มา นี่ เดี๋ยวนะฮะ ขออนุญาตปรับมุมนิดนึง โอเค มา นี่เลย Scarlet อี เอ็กซ์ นะครับ กับโคไรดอน ขออนุญาตตัดก่อนนะครับ ชุดนี้นี่ค่อนข้างจะเยอะนิดนึง ก็ เราอาจจะต้องตัด อืม ก็จะกลับไปเหมือนกับชุดก่อนๆนะครับ เพราะว่า ชุด V-Star Universe เนี่ยมันสิบซอง แล้วก็แกะแป๊บเดียว แต่พอมาเป็นชุดของชุดใหม่ตัวนี้นะครับ ก็จะกลับมาในรูปแบบของหนึ่งกล่องสามสิบซองนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ชเวบตึดึง นี่ เดี๋ยวขออนุญาตไปตัดกันก่อนนะครับผม โอเค มาตัดกันครบละ ทั้งหมดสามสิบสองมาลุ้นกันเลยไป ลุ้นกันเร็วๆรัวๆเลย ชุดนี้ก็ค่อนข้างที่อ่ะเขาจะมีอันนี้เลยนะครับ แบบสอบถามแบบสอบถาม ก็จะกลับมาเหมือนเดิมอ่ะ โอ้ฟูวาไลนะครับ นี่ อันนี้แบบสอบถามเราแยกไว้ก่อน ก็จะเป็นแยกไปตามกล่องนะครับ โอเคฮากิชิลิ วาลุวิว แล้วก็เป็นนี่โบตัน อันนี้เอาไว้ใช้งาน นี่การ์ดใหม่นะครับ ใช้งาน เลือกโปเกมอนพื้นฐานไฟเราหนึ่งตัวนำโปเกมอนนั้นและการ์ดทั้งหมดกลับขึ้นมือนะครับ โอเค การ์ดใช้งาน มาซองต่อไป แล้วเดี๋ยวเราได้มาลุ้น rate กัน อ่ะอันนี้เดี๋ยวผมเอาออกก่อนเลยนะ แบบสอบถาม แล้วก็ใบสุดท้ายผมเอาขึ้นมาข้างหน้า โอเค นี่เปโตเปตันนะจ๊ะ ฮิ ลาฮินะ มุคุรุ กูเรกูแล้วก็เอ้ย นี่นี่นี่มาแล้วเห็นไหมนี่นี่นี่เอ้ยเป็นอะไรโอ้โหเป็น อาร์ อาร์ สวยงามนี่ขนาดเป็นแบบตัว อี เอ็กซ์ ธรรมดา สวยงามมาก ลุ้นธาตุนิดนึง ลุ้นธาตุหน่อยลุ้นธาตุโอ้ น่าจะเป็นน้องหมูดำน้องหมูดำนี่ง่ายเพอร์ฟูตงโอเค มาละใบที่หนึ่ง อี เอ็กซ์ เราใบแรกใส่ซองกันนิดหนึ่งนิดหนึ่งชเวบ ตุ้ง ดึงดึงหมูดำดูวิบวับวิบวับโอ้โหสวยงามสวยงาม อ่ะไป เรารีบไปกันรัวๆเพราะว่าเดี๋ยวคลิปเราจะยาวซองนี้มันจะมีทั้งหมดสามสิบซองนี่ ไทไคเดน เฮ้ยคาโบน่ารักราส แล้วก็เป็นมุคุเบิร์ดแล้วไปสุดท้าย นี่ง่ายผ้าคาดหัวสู้ตายโอเคการ์ดใช้งานอ่า สำหรับชุดนี้นะครับ ตัวการ์ด item เนี่ยเขาจะแยกชัดเจนนะครับว่าจะเป็นการ์ด item ติดโปเกมอนกับการ์ด item ธรรมดา ซึ่งในการ์ดเทคใบเก่าๆนะครับถ้าเขาบอกว่าทิ้งการ์ด item นะครับอันนี้ทิ้งไม่ได้นะเพราะว่าตัวนี้จะเป็น item ติดโปเกมอนเขาจะเพิ่มกฎตัวนี้เข้ามาใหม่นะครับสำหรับสู่ rotation ใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ย การเล่นหรือการจะใช้การ์ดอะไรเนี่ยควรระวังนิดนึงนะครับหรือแม้แต่กระทั่งการ์ดใครนะครับที่ให้หยิบ item เนี่ยก็ไม่สามารถหยิบการ์ดใบนี้ได้แล้วนะครับผมโอเคเล่นกันระวังนิดนึงนะครับ มาต่อไป ชวิบอ๋อแยกยัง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 มาเฮ้ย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 โอ้โห มันดีดมันดีดนี่เนสบอลกลับมาด้วยนะครับซึ่งจะเป็นการ์ดลีใครที่มีใบเก่าอยู่แล้วนะครับในสมัยยุค ยุคแรกๆกล่องของ เปิดตำนานนะครับหรือเปล่าเออนั่นแหละก็ตัวนี้ก็เอากลับมาใช้ได้หรือเป็นการ์ด ที อาร์ ก็ใช้ได้นะครับโอเคมา มินิ เคอรี่ อาซานัน แล้วก็เป็นโอเควสพาตา อือหือขอจัดนิดนึงโอเคเพื่อความสวยงาม ต่อไป ชึงดึงช่วยชุบเฮ้ยลูคาลิโอ แล้วก็เป็นอูมิดิกดา ซาโบนีแล้วก็ ลีโอลู เฮ้ย เอ อาร์ ไหมไม่ใช่ก็จะเป็นน็อกสตัส ไปเรารีบไปกันเร็วๆเลย ชุบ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  ฟึบ เซงคุสเราไปกันเร็วๆเนาะมีนี้มุคุรูเดเดเนะแล้วก็เป็นโฟเซล โอเค หรือว่าเดี๋ยวเราจะเปิดทีละสองซองดี อ่า มาอูมิทริโอ เฮ้ยนี่การ์ดใช้งานนะครับโบลอน โกโกส เมกุโลโก เฮ้ยเป็น อา ใบนี้เป็นโอเคเฮราเชอร์ ใส่ซองนิดนึง ซึ่ง อา จริงๆเนี่ยก็มีการ์ดใช้งานหลายใบเหมือนกันนะครับสำหรับชุดใหม่เนี่ย เดี๋ยวเราเพื่อความรวดเร็วเราไปเปิดกันทีละสองซองเลยนะครับโอเค มาลุ้นกันอย่างนี้เลยดีกว่าอ่าเร็วๆกันไปอูมิดิกดานะครับฮาบูเนะ ฮินะเฮบิเอ้ยสมุดบันทึกเพื่อนก็กลับมานะครับนี่เห็นไหมฮะมันจะแยกกันระหว่างไอเทม นะครับกับเมื่อกี้ที่เป็นไอเทมติดโปเกมอนนี่ชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะใช้อะไรก็ควรระวังสังเกตสีก็ได้ครับตัวนี้จะเป็นสีม่วงส่วนไอเทมธรรมดาจะเป็นสีฟ้า โอเค มา ลุ้นกันต่อบาเซล โอเค ไม่มีอะไรยังเค็มๆกันอยู่โบลอน ฟูวันเต้ เมกุโลโกเฮ้ยบีชคอร์ดใบนี้ใช้งานนะครับพลังงานสำหรับการหนีของโปเกมอนพื้นฐาน ทุกฝ่ายนะครับของทั้งสองฝ่ายทุกตัวก็จะลดลงหนึ่งลูกอ่าเอาไว้หนีลงมาบนเบนซ์สะได้จ้า มา ช่วย คาโบ โคมาทานาลีโอลู นี่ เอ อาร์ ใบแรกมาแล้วโอลีเนียวสวยงาม โคทอย ปึ๊บไป คอยคิงราสแล้วก็เป็นอือโดโดเกซัน แล้วก็ใบสุดท้ายเป็นแซงคูดนะครับโอเคมาเดี๋ยวใส่ซองกันก่อน นี่ขออันนี้ก่อนเลย เอ อาร์ ใบแรกใบแรก สวยงามตามทองเรื่อง ชเวฟ เรามาลุ้นกันว่าเราจะเกลือไหมนะครับ แต่ถ้าไม่เกลือก็ผิดคอนเซปต์ช่องสิอ่าคอนเซปต์ช่องของเรามันต้องเกลือ โอเค ไป อ้าวติดติด โอเค เฮ้ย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 เห็นอะไรแว๊บๆป่ะไม่เห็น ไป โชเวฟเดนเดนเน่นี่ ทาเคกานิ สมุดบันทึกเพื่อนอีกแล้วนะครับโอเค โบ รอนเมโค อาซานั่นนี่อาอาอีกแล้วเฮ้ย โคไลดอนหรือเปล่า ฟุ๊บนะโคไลดอนมาแล้วนี่ แล้วก็เป็นน็อกสตัดโอเค โคไรดอล นะครับโอเคสำหรับใครที่อยากเล่น deck หมัดก็จัดกันได้นะครับ ก็จะใช้ตัวเนี้ยโคไรดอนนี่แหละเป็นตัวเสริม อ่า R เรามาสามใบละ แล้วก็ อาร์ อาร์ มาสอง เอ อาร์ มาหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ สองซองนี้ก็จะเป็นสองซองที่สิบห้าละครึ่งทางละครึ่งทางละ โอเคนะครับ บายอูมิดิกดา โอริเนียลเคอเรียเปโตเปตัน บิชคอร์ด กูตง บุยเซลราชแล้วก็เป็น R โอเคโอริวาแล้วก็โคทอย มาเราได้อีกใบหนึ่งละ R R เราได้ทั้งหมดสี่ใบ ครึ่งทาง R สี่ใบ Triple R สองเอ้ย Double R สอง แล้วก็ เอ อาร์ หนึ่ง โอเค อันนี้ขออนุญาตเลยสองซองรู้สึกว่ามันจะช้าไปเราไปกันรัวๆเร็วๆลุ้นๆกันไปเลย ลุ้นๆกันไปเลย นี่ โอเค มา แบบสอบถาม เมเคิลโบลอนเฮ้ย เอ อาร์ เอ อาร์ โอ้โห เดี๋ยวนะขอดูหน่อย ไฟหรือเปล่า หมัดแฮะช่วยเฮ้อเมกุโลโกเอานะ ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ เพราะว่าได้ใส่แฟ้มได้ใส่แฟ้ม นี่อุปกรณ์ ช่วยเรียนรู้ก็กลับมาใหม่เป็นไอเทมติดโปเกมอนนะครับ มา เดนเดนเนโกโกส ไคเดน แล้วก็เฮือยังไม่มาซาเลจ้า แล้วก็เฮือเควสพัตตะ ไปแล้วมันก็ออกจากกือๆกันหน่อยนะครับซึนาเฮบี แล้วก็เป็นลูกสมุนแก๊งสตาร์แล้วก็นี่เลยซาริเทสึ โอเค มาจ้า เอ อาร์ ใบที่สอง ชวบตุ้ง สามซองกันไป จะได้รวดเร็วทันใจ อ่ารวดเร็วแบบไม่เกรงใจใคร ไปเลยครับชวบ เฮ้ยเห็นอะไรแวบๆอ่ะ เห็นอะไรแวบๆคอยคิง อันนี้สวยนะ คิริคิซัน แล้วก็เป็นฟูไร อันคอมเป็นซินเนียใบนี้ก็ใช้ได้นะครับ เลือกการวิวัฒนาการสูงสุดสองใบ จากสำรับฝ่ายเราให้ฝ่ายตรงข้ามดูแล้วนำขึ้นมือหลังจากนั้นก็สับการ์ดนะครับ นี่จะเป็นตัวช่วยเล่นเกมเหมือนกันนะ ใบนี้เนี่ย โอเค กู้ตง ดิโอลูฮาบูเนเอ้ย มาแล้ว เกียราดอสใส่ deck ใส่ deck ใส่ deck สวยงามดูสิ โอ้พอเป็นแบบการ์ดรูปแบบของเทอร์ไลซ์นะครับ เราจะสังเกตดูเห็นว่ามันเนี่ย มันจะเป็นแบบ เป็นแสงแบบวิบวับวิบวับเป็นเกล็ดเลยอ่ะนี่ดูสิ สวยงามมาก แล้วก็ rate ก็ยังยังเป็น อาร์ อาร์ เหมือนเดิม โอเค มาโคทอย เดี๋ยวนะทำไมมันไม่โฟกัสเนี่ย ขอความร่วมมือ ไป วาลูวิลฮากิชิริคาโบ เฮ้ย เอส อาร์ หรือเปล่า R ธรรมดา เอ้ย มาลูจาบู ใบนี้ก็ใช้งานนะครับ ก็คือถ้าไอ้นี่วางบน bench หนึ่งครั้งเนี่ย เราจะวางตัวนับ damage นะครับ บนโปเกมอนบน bench ฝ่ายตรงข้ามสองตัวตัวละสองตัว ฝ่ายตรงข้ามสองตัวตัวละหนึ่งเม็ดนะครับ โอเค แล้วก็โฟเซลคือคือได้เล่นแล้วชวบตุ้งดุงมา นี่เลยเกียราดอสเกียราดอสโอเค นี่ ก็ตอนนี้ rate R มาทั้งหมดอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าใบนะครับ แล้วก็ triple R มาสามใบ เอ อาร์ มาสองใบ <coughs> งั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าจะเหลืออะไรสักกี่ใบอะไรยังไงเนี่ย เรามาลุ้นกันก็คือแบบสอบถาม โอเค โอเคเอามา ไป เปโตเปต้า เคเรีย โบลอน โบตัน โอเค วาลูวิล แบบสอบถามป่าฮาซานัน คอยคิง ฮิราฮินะ เฮ้ย เอ อาร์ ธาตุธาตุไฟหรือเปล่า ไม่ใช่แฮะ หมัดแฮะว่าเอ้ย น่ารักอ่ะ ลีโอลู นี่จะมีลูคาริโออยู่ข้างหลังด้วยนะครับ น้องน่ารักมาก ต่อไปบาเซล โคมาทานามุคุลูไคเดน แล้วก็ยูเป็นผ้าคาดหัวสู้ตาย แล้วก็ลูคาริโอนะจ๊ะ โอเค ถ้าออกตาม rate ญี่ปุ่นนะครับ ก็คิดว่าการ์ด เอ อาร์ เราน่าจะครบละ สาม ใบ ก็ได้น้องลีโอลูมาก็ถือว่าใช้ได้อยู่ โอเคเลย มา แต่ว่าตอนนี้เรายังมีลุ้นนะ ยังมีลุ้น มีลุ้นก็มีโอกาสลุ้น เพราะว่าตัว เอส อาร์ เรายังไม่ออกนะครับ แล้วก็ตัว Double R เรามีออกแค่ สาม ใบนะครับ บุคูเบิร์ด พาปิมอจิ เฮ้ย อา เป็นเนื้อ อา โบโลโลม อันนี้ใช้งานใช้งาน โอเค ไทโคเดน โอเค โคมาทานาซึนาเฮบิ พาปิมอจี เฮ้ย มาละ กูเลนอาร์เมอร์ ซาได้จ้ะ เออไปเร็วๆเลยไปเร็วๆเลยวูคูเบิร์ดฮิราฮินะอ่านี่ เอส อาร์ เฮ้ย ก็คือไม่ใช่ เอส เอ อาร์ อืมมาแนวนี้น่าจะเป็นเทรนเนอร์นะ นั่นไง แล้วเทรนเนอร์ชุดนี้เนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีอะไรด้วยอ่ามาลุ้นกันหนึ่งสองสามเอ้ยงานวิจัยโอเคได้อยู่ อ่าใช้งาน ก็ถือว่าโอเคใส่ deck แล้วก็ใบสุดท้ายเป็นอูมิทริโอนะจ๊ะ เอาเรื่องเอาเรื่องแหมศาสตราจารย์ art นี้สวยซะด้วย มาละ เอส อาร์ เราแตกไปละ แล้วก็ rate R เราออกเพิ่มหนึ่งใบ สองใบโอเค ก็ตอนนี้จะกลายเป็นเจ็ดใบละ ก็คือแน่นเหลือเกินสองคือ ใบ นี่ใบนี้ใช้งานเลยเนี่ยมีแต่ใบใช้งานนะจ๊ะสำหรับชุดใหม่ อ่ะซองเราก็เดินทางมาใกล้จะ หมดละ ก็มาลุ้นกันสามซองสุดท้ายว่า เราจะได้ Triple R อะไรนะจ๊ะ ไม่ใช่ Triple R สิ กล่องนี้มันจะไม่มี Triple R แล้วมันจะเป็น Double R แล้วก็จะมี rate ของ เอส เอ อาร์ นะ แต่ว่าออก เอส อาร์ ไปละ เอส เอ อาร์ ก็ไม่ลุ้นละ ก็ไปลุ้น ยู อาร์ อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ ว่าจะได้หรือเปล่า แต่ถ้าได้นี่มันก็ผิดคอนเซปต์ช่องนะเนี่ย โอเค Nest Ball เราได้สองใบนะ เป็นการ์ดใช้งาน แล้วก็มูคูฮอก บาย กาโบนี่อูมิดิกดา โอ้โห มาเป็นคู่เลยทั้งสองร่างวิวัฒนาการ โอเค เกาะหุ้มหน้าอกหิน ไปซองสุดท้ายแล้ว กูตง กูตง อ่า นี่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  Triple R เซอร์ไนท์โอเค ใบนี้ผมก็หาอยู่นะ เอาไว้ใส่ deck เล่นนะ แล้วก็เป็นชาเลม ก็ตามคาดครับ ช่องเราไม่เกลือก็ผิดคอนเซปต์ช่อง ก็นี่เลย ถ้าถามว่าเกลือไหมก็ถ้าเทียบกับมูลค่าก็ คิดว่าน่าจะ อืม เกลือแหละ เพราะว่าศาสตราจารย์เนี่ย ใบนี้ราคามันก็ไม่ได้สูงมากเท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าถ้าเทียบว่าการใช้งานที่จะใส่ deck เล่นเนี่ย ก็นี่เลย ถือว่ามีหลายใบอยู่ ที่ต้องใช้นะครับในการจัด deck ใหม่ของผมนี่เลย ก็ถือว่าใช้งานได้เยอะอยู่เนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาดู rate กัน ก็ rate หลักๆนะครับ R Double R จะเป็นสี่ใบ ตามนี้ เนาะ สาม สี่ใบ โอเค แล้วก็ที่ เอ อาร์ เอ อาร์ นี่จะมาสาม นี่ สามใบ แล้วก็ เอส อาร์ หนึ่งใบ แล้วก็จะมี เอส อาร์ เอส เอ อาร์ เนี่ย ก็คือจะเป็น rate rate อันนี้เลย แล้วก็จะเป็น rate ยู อาร์ อีกใบหนึ่ง ถ้ากล่องไหนโชคดีก็จะได้ ยู อาร์ เบิ้ลนะครับ แล้วก็ rate ของ rare Rate ของ rare นี่ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ก็ประมาณนี้เลย นี่ก็ถือว่าโอเคแหละ เราได้การเล่นมากกว่า เราคิดว่าเราเราได้การเล่นนะครับ ก็ถือว่าคุ้มๆ เอาไว้เป็นการใช้งานว่าเป็นบล็อกใหม่ด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาชมวันนี้นะครับ รบกวนให้กด Subscribe นะครับ กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าเรามาเปิดกล่องของ Scarlet อ่า Violet อี เอ็กซ์ ไม่ใช่ Scarlet สินี้เราเปิด Scarlet ไปละ เราไปเปิด Violet อี เอ็กซ์ กันนะครับ เราก็มาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะเกลือไหมนะครับสำหรับวันนี้โอเค ถือว่าได้การใช้งานในการเล่นนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ นี่เลยจุ๊ง